ผมไพรัช แสงเกลี้ยงครับ ผมมาในนามของที่ปรึกษากฎบัตรนะครับ ในเรื่องของพลังงานสะอาด สำหรับเขตนวัตกรรมมูลค่าสูงนะครับ ก็วันนี้เรามา ประชุมร่วมกับ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในหัวข้อ แผนการขับเคลื่อนเขตนวัตกรรมมูลค่าสูงนะครับ ซึ่งผมก็มองว่า กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ เองเนี่ยซึ่งมีกนอ นะครับ การนิคม อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นะครับ เป็น หน่วยงานหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการบริหาร เขตอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราเองในการขับเคลื่อนเขตนวัตกรรมของเรา ถ้าเราได้มีกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นพี่เลี้ยงโดยมีทางกนอ มาช่วยเราเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ดี แล้วก็ อาจจะปรึกษาหรือในเรื่องการที่จะขับเคลื่อนให้เร็วที่สุดเนี่ย จะทำกันยังไงนะครับ โดยมีพี่เลี้ยงคอยแนะนำต่างๆผมคิดว่าในเรื่องกฎหมายนะครับ น่าจะเป็นประเด็นใหญ่กนอน่าจะมีมุมมองพวกนี้ช่วยเราได้ ผมเองในฐานะที่เป็น ที่ปรึกษาทางด้านพลังงานของกฎบัตรเนี่ย ผมก็ได้นำเสนอทางกนอไปแล้ว หลายวาระด้วยกันนะครับ ทั้งผู้ว่าของกนอเอง แล้วก็ท่านประธานบอร์ดกนอในเรื่องของพลังงานสะอาด ที่เราจะขับเคลื่อนไฮโดรเจน และก็แอมโมเนียเป็น green นะครับ เป็น green ไฮโดรเจนและแอมโมเนียเนี่ย ได้ ได้ได้เสนอไปหลายครั้งแล้ว ทางกนอเองก็รับทราบในเรื่องนี้ ซึ่งก็ สอดรับกับนโยบาย Net Zero ของกนออยู่แล้ว เพราะ end game ของของพลังงาน ที่จะไปสู่ Net Zero ตามที่ประกาศกันไว้เนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่อง Green Energy ก็คือ Green Hydrogen กับ Green Ammonia ครับเราเราก็คิดว่าหวังว่านะครับวันนี้การหารือน่าจะมีแนวทาง ที่จะผลักดัน เขตนวัตกรรมของเราเนี่ยครับให้เดินไปได้อย่างมั่นคงและรวดเร็ว และก็ไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ